สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 15 มกราคม 2568 นะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับมื้อนี้พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่า นะครับมาหาพระอาจารย์ต่องวดแล้วครับผม งวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ 90 มา 09 15 มา 51 นะครับผม มื้อนี้นะครับพระอาจารย์บอกบ่าวเฒ่านะครับ หลังวันพระนะครับ ให้มาอีกรอบเด้อนะครับ พระอาจารย์จะจุดธูปที่กุฏิร้างด้านหน้า นะครับท่านผู้ชม เอามาหอดมาถึงแล้วนะครับ เข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์น้ำกัน นะครับ พระอาจารย์เน้นย้ำให้แล้วนะครับ วันนี้นะครับมาเบิ่งน้ำกัน พระอาจารย์จุดธูป ได้ตัวใดนะครับ ผมเอาเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์น้ำกันครับผม กราบนมัสการครับพระอาจารย์
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
จ้า สาธุเจริญพร
ครับ
ค่ะ
วันนี้จุดธูปแล้ววันพระ
จุดวันไหนพระอาจารย์
จุดวันพระตอนเย็น
จุดวันพระตอนเย็น
ที่กุฏิเฮียน
ที่กุฏิร้างกุฏิเฮียน
ใช่
เอาท่านผู้ชมนะครับงวดที่ผ่านมานี่ครับ90 มา 09 15 มา 51 นะครับ มาหาพระอาจารย์ต่องวดแล้ว นะครับ มาให้พระอาจารย์ย้ำให้แล้ว
นี่เลขธูป
อันนี้เลขทูปที่พระอาจารย์จุด
FC จะมองเห็นเป็นตัวไหน
ครับ จุดบนกุฏิเลยเหรอพระอาจารย์
จุดบนกุฏิ
จุดบนกุฏิ
จุดดอกแรก แตก จุดดอกสองแตก
พระอาจารย์เห็นเป็นตัวไหนครับเนี่ยพระอาจารย์
อืม
ฉันมองเป็น 7นั่นแหละ หรือว่า FC จะมองเป็น1
472 274
หรือว่า FC จะมองเป็น1
ครับ จุดที่ กุฏิร้างกุฏิเฮียนด้านหน้าท่านผู้ชมนะครับผม เป็นเลข7นะพระอาจารย์
7กับ7
274 472นะครับเป็นเลขทูปที่พระอาจารย์จุด
ใช่ เดี๋ยวจะเขียนเลขธูป
เดี๋ยวค่อยพระอาจารย์เขียนให้ เดี๋ยวพระอาจารย์ดูที่
เดี๋ยวจะเขียน
เดี๋ยวให้พระอาจารย์ย้ำให้นะครับชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวดนะครับผม ชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวดนี่ครับชุดนี้นะครับ ยังเน้นเหมือนเดิม
ยังฟันธงเหมือนเดิม
ครับ
ฟันธงเหมือนเดิม ยังฟันธงเหมือนเดิม
41ตัวเน้น
ใช่ มั่นใจ
41
ตัวนี้มั่นใจมาก
ตัวรองคือ30กับ 50อันนี้ชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวด
ใช่
นะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมา นี่ครับผม แตกบนแตกล่างท่านผู้ชมนะครับผม90 09 15 51นี่ครับ3ตัว 3 ตัว 530 541 307
ก็ยังเน้นตัวนี้อยู่
ยังเน้น 541 ชอบตัวนี้ใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ ใช่ชอบมาก
2 ตัว 30 41 50 75 78 84นะครับตัวกัน 81 กับ 70 พระอาจารย์เน้นให้หาลอตเตอรี่คือ 41นะครับ30 กับ 50นะครับ
ลอตเตอรี่ก็ยังเหมือนเดิม
ลอตเตอรี่พระอาจารย์ก็ได้ชุดนี้
นะลอตเตอรี่ก็ยังได้ชุดนี้อยู่
ไม่เป็นไรพระอาจารย์ไม่ดูอันนั้นไม่เป็นไรพระอาจารย์วันนั้นมาพระอาจารย์ให้ดูแล้วนะครับพระอาจารย์ได้ลอตเตอรี่ตัวนี้ นะครับ41แล้วก็ ฝันนะครับพระอาจารย์ฝั
ฝันว่า
นพระอาจารย์
โดนเขาตาม
มรณะ
ฝันว่าเขาตาม
<laughs> พระอาจารย์ฝันว่ามรณะตัวเองมรณะ
นะ
นะพระอาจารย์ เกิดพ.ศ. 2516อายุ
51
51ไม่ใช่5 50
51
51
51พอเดือนสิงหาจะครบ52จะถึง52
51เอาเดี๋ยวให้พระอาจารย์เขียนเลขทูปใส่ตรงนี้เลยก็ได้ครับพระอาจารย์ นี่ครับมีฮะที่ผมก็ได้ เข้มไหมพระอาจารย์
เข้ม
เอานี้ดีกว่าพระอาจารย์ จะได้ชัด 472274นะครับ นะครับถ้าอายุพระอาจารย์นะครับ2516นะครับปีนี้2568นะครับก็จะ51 52นะครับท่านผู้ชม
ในเลขถูก FC ก็ยังข้องใจกับ FC อยู่
ไม่เป็นไรพระอาจารย์ไม่
ได้ไหมมันจะดูเฉยๆจะไม่
ครับ เอานะครับท่านผู้ชม พระอาจารย์เขียนเลขทูปให้นะครับ เลขทูป ขีดอันนี้ให้นะพระอาจารย์ ครับ เลขทูปนะครับ ของพระอาจารย์นะครับผม 472274นะครับพระอาจารย์ก็ตัดให้47 42 72นะครับเลขทูปนะครับท่านผู้ชมพระอาจารย์จุดที่กุฏิร้างกุฏิเฮียนด้านหน้านะครับผมกุฏินี่เป็นกุฏิร้างนะครับ เอาหาได้โชคนะครับท่านผู้ชม ใกล้มือเขามาแล้วนะครับผม เลขฝันพระอาจารย์พระอาจารย์ฝันว่าพระอาจารย์มรณภาพท่านผู้ชม เกิดพ.ศ. 2516นะครับอายุก็จะ51ย่าง52นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าปีนี้25
ถูกต้อง
2568 นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่งย่างเขาปี 2568 ก็จะประมาณอายุก็จะ 51 ย่าง 52 นะครับ52 ไม่ต้องไม่เขียนนะพระอาจารย์
นะไม่ต้องเขียนหรอก
พระอาจารย์เขียนแต่ 51
เนี่ยเพราะ5 52 มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
หาผู้ใดมัก 52 52กันนี่ครับ52ก็อยู่นี่ตัดเอานี่52 25เห็นไหมครับผม เดี๋ยวขีดเส้นใต้ไว้นี่หน่อยพระอาจารย์ นี่ครับ นี่ครับ52 25นะครับถ้าผู้ใดมักจะ25 16นะครับ51ก็จะ3คู่เลขฝันพระอาจารย์นะครับเลขทูบก็472 274นะครับ47 42 72นะครับท่านผู้ชม เอานะครับ มื้อนี้พาเดินทางมาให้พระอาจารย์ย้ำให้โค้งสุดท้ายนะครับ ชุดนี้นะพระอาจารย์
ชุดนี้
ชุดนี้
ยังเหมือนเดิม
ครับ
ยังเหมือนเดิม ชุดนี้
เน้นที่ 541นะครับกับ41นะครับท่านผู้ชมไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ
ใช่
เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับท่านผู้ชมชุด3ตัว530 541 307นะครับพระอาจารย์เน้นที่541นะครับ3ตัวนี้ก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับเผื่อมารางวัลเลขท้าย3ตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่ นะครับ2ตัวพระอาจารย์เน้น41นะครับ30กับ05ชุดเด่นแค่3คู่ นะครับงวดที่ผ่านมาเน้น15นะครับ15มา51นะครับผมแคปหน้าจอนะครับ อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วนะพระอาจารย์เนาะ
จ้ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวอุ่น
นะครับ ไกลมือเข้ามาแล้วท่านผู้ชมนะครับ หาได้โชคนะครับงวดที่ผ่านมาก็90มา09นะพระอาจารย์เนาะ
ใช่
15มา51
ใช่ อย่าลืม FC กลับตัวด้วย
พระอาจารย์ชอบสุดๆตัวไหนครับพระอาจารย์
41
41 ถ้าตัวเดียวชอบ 41 พระอาจารย์ว่าถ้าตัวเดียวคือ41
41 ใช่ชอบ 41 ฉันชอบ 41ตัวเดียวเลย
ครับ ครับ41ตัวเดียว
ตัวเดียว
ครับ3ตัวก็541
541
เอานะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับชุดที่พระอาจารย์เน้นก็คือชุดนี้ นะครับ541นะครับ541 41นะครับผม ฝันย้ำอีกไหมพระอาจารย์
ไม่ฝันแล้ว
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 เอานะครับท่านผู้ชม ไกลมือเขามาแล้ว ก็เดินทางมาหาพระอาจารย์อีกเพราะว่าพระอาจารย์ว่าให้มาหลังวันพระ
ใช่หลังวันพระ
พระอาจารย์ว่าจะจุดธูปที่กุฏิร้างกุฏิเฮียนท่านผู้ชม หาได้โชคนะครับ เลขธูป เลขธูปที่พระอาจารย์จุดได้ 472274 นะครับผม
274 ใช่ FC ไม่ชอบชุดนี้ FC ชอบชุดนี้ก็แล้วแต่
เลขฝันคือ 251651 นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอายุพระอาจารย์ 51 ก็จะย่างเข้า 52พศเกิด 2516 พระอาจารย์กระตัดให้แล้ว 25นับ 16นะครับผู้ใดมัก 25 กับ 16 นะครับก็บ่ต้องพระอาจารย์ว่าบ่ต้องเขียนเพิ่มนะครับผม เลขธูป 472274 47 4272 อันนี้เลขธูปนะครับถ้าเลขชุดที่พระอาจารย์เลขคำนวณกับชุดนี้นะครับผมแคปหน้าจอนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ยังลมอยู่นะพระอาจารย์
ใช่ลมแรงแล้วก็ตอนเช้าหนาว
ครับเอานะครับท่านผู้ชมแต่ว่าอากาศก็อุ่นขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมนะครับผมกราบขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์นะขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางนะครับหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะครับถ้าเฮามักนะครับถ้าบ่มักกับเบิ่งซื่อๆท่านผู้ชมนะครับพ้อกันคลิปหน้านะครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับกราบสาธุครับผม
สาธุ
สาธุ